กๆที่บางกะดี อันว่าวเขาก็เปิดไฟลีลีแต่ว่าวผมอยู่นั่นน่ะ เอ้า ดูดูเด็ก โอ้ยจากแกว่งธนูโชว์ โอ้ย ไอตอนเรียนนะเรียนอย่างนี้ไหมนุก เรียนอย่างนี้ไหม โอ้ยเอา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 ใครจะแข่งอีกใครจะแข่งอีก เร็วเร็วเร็วเอาผู้หลักผู้ใหญ่แข่งหน่อยเร็ว
พ่อพ่อพ่อมีคนจับจ้องพ่ออยู่
เร็วผู้หลักผู้ใหญ่แข่งหน่อย
เอา มา
โอ
เดี๋ยวขอจับเชือกก่อน้พ่อ
ย
เดี๋ยวขอจับเชือกคนนึง
งาน meeting มันจะล่มไหมเนี่ยมันจะล่มไหมเนี่ย มาเร็ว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 โน่นสนูอยู่ไหนสนูน่ะสนูน่ะก้านเพชรนั่นน่ะเอามาเอามาแกว่งแข่งเลยน่ะ โอ้ยมั่วซั่วหมดเสียง เสียงอะไรบ้างเนี่ย เอาละครับเพื่อความบันเทิงครับเด็กๆวันนี้วันเสาร์ครับวันเสาร์ เด็กเด็กเครียดกับการเรียนมาละแล้วก็ให้เด็กมันแกว่งสนุกเล่นๆมันไม่ถูกใจก็บอกบอกไม่ชอบแล้วก็ทำให้ใหม่
โอ้ยเวียนหัว
เออ เด็กเขารักเด็กเขารักก็ไปครับไปเขาแกว่งไป เออ นะ
ขอเชือกแป๊บนึง
ปล่อยเด็กเขารักเขาอยากจะแกว่ง เมื่อกี้ก็
เอา
เมียนมามา
ถ่ายนู่นก่อนถ่ายนู่นก่อน
คนหนึ่งละ เขาก็เอาไปแล้วให้เขาไปอันหนึ่งโอ้ถูกใจมากขอบคุณครับขอบคุณครับเขาบอก
อ้า
บอกหวีห้วยโพงก็มอบไปแล้วครับ
ว มาสิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรนะอะไรนะ ทำไมดังก้องขนาดนั้นน่ะ โอ้โหสุดเวียงสุดเวียง เฮ้ยไอ้หาม พรุ่งนี้ยายเรียกกินข้าวแต่เช้าตื่นไหมเนี่ย ตื่นไหวไหมเนี่ยปวดแขนครับบอกโอ้ยเอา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  เออปวดแขนครับเหรอ <laughs> โอ้ยสนูหวีห้วยโพงนี่ดังจริงดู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  การันตีการันตีสวีหวีห้วยโพงเนี่ย อุ้ยผู้เฒ่าผู้แก่บอกนอนไม่หลับแล้วบอกเฮ้ยมึงก็ไปไกลนะเขาบอก ทำไงวะ ไม่ทำไงสิ
สองร้อย
รอรอมันขาดว้าย เอ้า เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลยทีเนี้ยกำลังเดี๋ยวจะไปลง YouTube ดิ
เงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีสวัสดีครับ
ไปเจอผม
เริ่มเริ่มตบท้ายเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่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 จะมีเสียงสนุวายครับ
อ่ะ ผู้สวยมาสิผู้สวยมา
สนุวายเท่าไหร่นะ
พวกเองไปแล้ว
เออสนุวายเท่าไหร่นะ
โอ้
สนุวายสนุวายเท่าไหร่นะ
เอ้ย
โอ้โห
หายเฉยเลย
กูละงงเลยเฮ้ย
ปังกันยับเลยโอ้
นายช่างนายช่างสนุวายเท่าไหร่นับร้อยแปดสิบร้อยหกสิบ
เออกระจอกไว้ว่าไม่มีราคา
อ๋อรอครับรอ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 เราก็รอได้
ลุงเสิร์ชอะไม่ต้องให้หนูหลบหรอก
สนุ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 ใบไอ้ใบใบเท่าไหร่นะ
แข่งกับหนูเดี๋ยวก็ใครก็รู้ แข่งกับหนูเดี๋ยวก็รู้เอง
ร้อยเท่าไหร่สนุใบไหวบอกดิบอกดิเดี๋ยวถ้าเผื่อลูกค้าสนใจ
มาสิจริงๆพันตัวนี้พันสอง
ช่างเสือช่างเสือสนุใบไหวเท่าไหร่
พันสอง
อะไรเท่าไหร่ยังไง
ใบไหวใบไหว
ราคาหรือยังไงครับ
เอาเอาเอาขนาดสัดส่วนกันครับ
อ่ะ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  เสียงติดขัด นี่เดี๋ยวรอแข่ง
ไว้น่าจะเก้าสิบครับ
ร้อยแปดสิบ ฮะ
น่าจะร้อยหกสิบ
น่าจะเก้าสิบพันร้อยหกสิบ
โอเค เก้าสิบร้อยหกสิบ ใบสิบห้าใช่ไหมครับเอามารอฟังเสียงครับรอฟังเสียง
ประมาณสิบห้า
มา
โอ้โห
มาเลย มาเลย มา
ตูดตุยตูดตุยตูดตุยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ตะหวี
ฮะ
แข่งสองคนนี่
ฮะ ใช่เหรอ รอฟังรอฟังรอฟัง
เด็กอายุสิบเอ็ดขวบ
ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กเอ็งอย่าห้าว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 เดี๋ยวเอ็งจะได้บอก ผมสู้ไม่ไหวครับ
ไม่เดี๋ยวจะแต่งให้เต็มแรงเลย
<laughs> เฮ้ย
ดังไม่เป็นไรแต่จะแต่งให้เต็มแรงเลยเนี่ย
เหรอ เหรอครับ
เบา
เสียงดัง
เออเตรียมกำลังไว้เตรียมกำลังไว้เฮ้ยกันเพชร
เบากว่าผมไม่สน
จัดเลยนะกันเพชรจัดเลยกันเพชรจัดเลย
ดังกว่าผมก็ไม่สน
เอ
ผมไม่มีวันยอมแพ้
อ โอ้ย
แต่ถ้าอันนี้แพ้ผมก็ ไม่ไหวละ
ไม่ใช่ว่าคำว่าแพ้เสียงดีไม่ดีไม่เป็นไรเราปรับเปลี่ยนได้
เบาแน่เลยเบาแน่เลย
เลอถอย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 รุ่นใหญ่มาแล้ว นี่ เนี่ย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 ใบไม้เนี่ย โอ้ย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 มาอย่างไร โอ้ เป็นไงล่ะขาดโอ้ยเองเล่นเกิน แค่แค่แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเป็นซ่อมไปสนุกเด็กๆก่อนโว้ย
ไหนบอกว่าไม่มีราคา ซ่อมได้
เด็กมีความสุขผมก็มีความสุขครับขอบคุณครับ